บ่ ข้อยปะเพิ่นอยู่ตำรวจพุ้น อยู่โรงเรียน
แล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าจั่งใด เพิ่นสิส่งเมือบ้านบ่
โดย
อ๋อ แล้วได้เสียค่าธรรมเนียมเพิ่นหยังอยู่บ่
ให้เพิ่นแต่ 3
บ่าวพรน่ะอยู่ไสตอนนี้
อยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียน คือเพิ่นมาเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
โดย แม่นจ้ะ
ตอนเพิ่นจับกุมมันเพิ่นบ่ได้นั่นบ่
ตอนเพิ่นจับ เพิ่นบ่ได้ขัดขืนบ่
ก็เขาเจ้าว่าแล่นนำเพิ่นพอแฮง
อ๋อ เพิ่นหนีบ่
เพิ่นหนีบ่ แล่นปุ๊บบ่
แล่นหนี
โอ้ แต่ว่าแล่นปุ๊บ ลืมถาม เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ได้นัดเจ้าขึ้นไปหาอีกบ่
ยากก็บ่เป็นหยัง
โอ้ ถ้ายากก็บ่เป็นหยัง เนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC เบิดสู่สุบอนเนาะ กะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบกับพ่อในมื้อนี้ทั้งสาวบุญกะมาแต่จากบ้านน้องแต๋วเนาะ กะไปเวียกส่วนโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยทางน้องเพิ่นก็โทรมา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โทรมาอยากได้ใบหยังก็เพิ่นเอิ้นใบสู่ขอเนาะ เพราะว่าตอนนี้หั้น เอ้ยเอ้ยว่ะ ตอนนี้ทางท้าวพรหั้นเจ้าหน้าที่เพิ่นมาเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ แต่ว่าตอนนี้เฮาอยู่ในห้องการ ห้องการตำรวจ อยู่หัวหน้าหนองเห็นเนาะ เอาเจ้าไปจั่งใด เพิ่นเอาไปกับแม่บุญ ครั้งแรกคิดว่าน้องแต๋วสิบ่ได้ไปนำ เพราะว่าเพิ่นได้เอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ทางน้องว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นอยากได้ใบสู่ขอ หรือว่าใบนาหยังยืนยันจากในบ้าน ตอนมื้อใบสู่ขอเนี่ย พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ได้ให้ทางเอื้อยนี่ถ่ายรูปส่งไปให้เนาะ สองใบ พ่อพี่น้องเอ้ย มีอยู่สองใบ สาวบุญก็ได้ส่งไปให้ทางน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ได้บอกว่าถามเพิ่นก็ว่าตอนนี้เจ้าอยู่ไส ตอนนี้เฮากำลังอยู่ไอ้ห้องการเพิ่นน่ะ อยู่ในอันเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่เพิ่นน่ะ ยังบ่สะดวกคุยเนาะ หรือว่าทางน้องเพิ่นเด็ดขาด หรือว่าตามที่น้องเพิ่นเว้านี่ คือว่าเพิ่นเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าในระยะที่สาวบุญไปส่งน้องแต๋วหั้น ตอนนั้นหั้นยังบ่ฮู้ พ่อพี่น้อง ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเอายัง หรือว่ายังบ่ได้ไปเอาเนาะ เพราะว่าเฮาออกมาก่อน เพราะว่าสาวบุญก็มีนัด พ่อพี่น้องเอ้ย มีนัด เพราะว่าเฮาก็พาเอาสำมะโนไปให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นอยากได้สำมะโน เพราะว่าสิ่งใดสำคัญนั่นทางน้องเพิ่นก็ฝากไว้นำเฮาหั้นนะ วันนี้ได้ก็บอกว่าถ้ามีหยังเจ้าโทรหาเอื้อยเด้อ เอื้อยออกไปเวียกก่อน ก็เลยออกมาพี่น้องเอ้ย โดย แล้วบัดนี้ทางสาวบุญสิลองโทรถามเบิ่งทางน้องเพิ่นว่าเป็นจั่งใดเรื่องเหตุการณ์ ว่าเคลียร์กันลงโตแล้วบ่เนาะ เพราะเฮาสิกลับไปก็บ่ได้แล้วบัดนี้ เพราะว่าเวลาก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย แสดงว่าน้องยังบ่ว่าง ยังเคลียร์กันบ่ลงบ่เนาะ โทร บ่ฮับ แสดงว่ายังบ่แล้วเวียกพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหลังจากที่สาวบุญไปแล้วก็คุยกับเป็น ทพ เนาะ ทพ ผู้เป็นเจ้าหน้าที่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ให้คำแนะนำหลายเรื่องพ่อพี่น้องเอ้ย ให้คำแนะนำให้น้องแต๋วเลือก เพราะว่ามีสามข้อเนาะ มีสามข้อเพิ่นให้ทางน้องเพิ่นเลือก แต่ว่าทางสาวบุญยังบ่เว้าเนาะ เพราะว่ามันบ่ฮู้ว่าทางน้องแต๋วสิเด็ดขาดกับท้าวพรเป็นที่เรียบร้อย อันเด็ดขาดแบบร้อยบ่ เพราะว่าตอนที่เฮาคุยกันหั่น ทางพ่อเพิ่นก็บอกแบบนี้แบบนี้เนาะ ถ้าว่าน้องแต๋วตั้งใจว่าจั่งใดนะ ให้โทรหาเพิ่น แต่เพิ่นสิเข้ามา ให้น้องแต๋วกลับมาเฮือนก่อน ให้กลับมาเฮือนกับสาวบุญก่อน แล้วกลับมาเบิ่งว่าท้าวพรนี่ยังอยู่เฮือนบ่เนาะ แต่มากะอยู่เฮือนน่ะบ่ได้อยู่ ให้พี่น้อง เฮือนน่ะบ่ได้อยู่ แต่ว่าทางบ่าวพรน่ะไปอยู่เฮือนอันฮ้านค้าเนาะ ฮ้านค้าอยู่อันใกล้ๆเฮือนของไอ้จ้อยนั่นแหละ เพิ่นมีเพิ่นขายข้าวต้มขนม ขายเหล้าขายเบียร์หรอกอยู่หั่นเนาะ เพิ่นเป็นฮ้านค้า เป็นขายของแห้งนี่แหละ โดยวันนี้ทางน้องเพิ่นก็ไปหั่น อันไปตามทางบ่าวพรเพิ่น สาวบุญก็ยืนอยู่เฮือนไอ้แม่ของไอ้จ้อยเนาะ ยืนอยู่หั่นไว้พี่น้องเอ้ย หลังจากหั่นก็ทางน้องแต๋วเพิ่นก็ไปคนเดียว เพราะว่ามันคนหลาย สาวบุญไปก็ย้านว่าเพิ่นบ่สะดวกเนาะ ก็เลยยืนถ่ากับบ่าวทองมีอยู่เฮือนของแม่ไอ้จ้อย โดยหลังยืนถ่าหันมาแล้วก็ทางน้องเพิ่นก็บอกว่าไปตามมาแหละ แต่ว่าทางบ่าวพรนี่บ่มา แต่กุญแจเฮือนนี่ทางเพิ่นยอมให้ แต่เงินก็บ่ยอมให้เนาะ เงินว่าบ่มี เบิดแล้วเงินล้านสี่นี่เนาะ แล้ววันนี้เฮาก็ได้ถามว่า เจ้าคิดว่าจั่งใด เจ้าตั้งใจร้อยแล้วบ่น้อง ร้อยแล้วอะ เพิ่นก็ได้คุยหยังโทรหาทางพ่อเพิ่นที่ได้บอกนัดหมายกันที่ว่าน้องว่าสิเลือกเอาข้อใดหั้นแหละเนาะ แล้วเพิ่นเลยโทรมา วันนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้มาพี่น้อง ในช่วงนั้นเนาะ ก็มีทางบ้านของสาวบุญน่ะเพิ่นมีเวียกด่วนเนาะ เพิ่นก็โทรให้สาวบุญเข้ามา เข้ามาบ้านก่อน เข้ามาบ้านเฮานี่แหละ อันนี้เข้ามาแล้วบัดนี้ทางสาวบุญก็เข้ามาฮอดปุ๊บ ทางน้องเพิ่นก็โทรมาบัดนี้ โทรมาว่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นมาเอาแล้วเด้อเอื้อยว่า มาเอาแล้วบ่ มาเอาแล้วเพิ่นว่า ถามว่าเอาเอื้อยก็ดี อันน่ะเจ้าตั้งใจดีแหละ แต่ว่ามันก็สิยุ่งยากตามนำหลังน้องแต๋วมา เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดตามขั้นตอนเด้อ พ่อพี่น้องเอ้ย ตามขั้นตอน เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่อยู่กลุ่มนี่ไปเอา แต่เพิ่นก็ส่งไปหม่องนี้หม่องนี้หม่องนี้ กว่าสิฮอดบ้าน เขาก็ต้องได้เสียค่านู่นค่านี่เนาะ โดย แล้วก็มันก็ต้องตามที่ว่าเพิ่นเว้าอะไรพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางน้องแต๋วเพิ่นว่ายอมเนาะ ยอม วันนี้อันทางน้องเพิ่นก็โทรหา เมื่อกี้นี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย โทรมาว่าอยากได้ใบอันใด ใบสู่ขอหั้นแหละ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นอยากเบิ่ง แบบว่ามาถูกต้องแล้วก็มาแบบสู่ขอกันถูกต้องบ่ แล้วเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดนะเนาะ ทางน้องแต๋วเพิ่นก็อธิบายให้ทางเจ้าหน้าที่ฟังว่า เมา เมาแล้วก็อาละวาด ยาดเงินนำลูกนำเมีย เว้าหยังก็บ่ฟัง เว้าหยังก็ว่าบ่ผิดเนาะ เว้าหยังก็ว่าบ่ผิด หยังก็ว่าตัวเองถูกเบิด ประมาณนี้นะ พ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ว่า ให้น้องตั้งใจเอง ถ้าน้องตั้งใจเองบัดนี้ ถ้าน้องแบบนี่ เอื้อยก็สิบ่เข้ามาหาน้องคือกัน เพราะว่า FC นี่เพิ่นก็บ่เห็นดีอยู่แล้วว่าที่ว่าน้องเพิ่นกลับคืนไปหาท้าวพรนี่เนาะ แต่ว่าทางน้องเพิ่นก็ผิดเทื่อเดียวหั้นนะ ผิดเทื่อเดียวก็ยังได้อยากให้อภัยก่อนน้องอะเนาะ บ่อยากให้แบบมันเว้าซ้ำรอยกันนะ พ่อพี่น้องเอ้ย เว้าง่ายๆว่าแบบผิดเทื่อเดียวแล้วสิเอาปุ๊บปั๊บเลยมันก็เป็นไปบ่ได้หั้นนะเนาะ โดยนะ ตอนนี้ก็ทางสาวบุญก็เว้าเรื่องน้องแต๋วก็หลายเรื่อง พ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าเว้ามาก็ตอนนี้เฮาก็ยังเว้าแบบเปิดเผยยังบ่ได้เนาะ ยังเว้าแบบพอส่ำนี้ก่อน พ่อพี่น้องเอ้ย แบบว่าเกี่ยวกับน้องแต๋วกับบ่าวพรนี่ก็คุยกันเมื่อคืนเช้านี่ก็โลน พ่อพี่น้องเอ้ย คุยกับทางในบ้าน ทางบ้านน้องแต๋วมาแน่ ทางในบ้านเพิ่นก็มามอบ หรือว่ามามอบ หรือว่ามาเซ็น สมมุติว่าเนาะ ถ้าเพิ่นได้ไปเอาเขา เอาบ่าวพรนี่ บ่าวพรขัดขืน ถ้าเพิ่นได้ลงไม้ลงมือก็บ่ให้ว่ากัน หรือว่าบ่ให้เอาโทษอันนี้นำเจ้าหน้าที่เด้อ เพิ่นก็บอกเนาะ บอกทางน้องแต๋ว แล้วก็ทางในบอกในบ้านแหละ เพราะว่าในบ้านมาเซ็นให้อย่างดีนะ พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย นี่เพิ่นกะ หลังจากนั้นก็โทรมา พ่อพี่น้องเอ้ย สาวบุญก็บ่ได้อยากมาดอก แต่ว่ามันจำเป็น พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มันจำเป็น เพราะว่ามันน้องพี่กับเพิ่นก็ถ่าอยู่หั้นนะเนาะ
โดย โดย ถ่ายมาหมดสี่ใบก็ได้เอื้อย ให้เขาเจ้าเลือกเบิ่ง
ถ่ายเบิ่ง
มีใบตัวสีขาวนะเอื้อย สีขาว ตัวจำโป้อันนี้
แสดงว่าน้องเพิ่นนี่ยังบ่ได้กลับมาดอกเว้ยพี่น้องเอ้ย ถามว่าน้องแตวนี่เป็นคนที่น่าสงสารนะเว้ยพี่น้องเอ้ย น่าสงสาร เพราะว่าบ่มีคนพึ่งพาอาศัยเลยคนในบ้านเนาะเพราะว่า พ่อกะ ไปอยู่กับเมีย วันนี้ญาติพี่น้องก็อยู่ต่างบ้านบัดนี้ แต่น้องนี่ซำ กระเทียมอันยังเพิ่นเอิ้นกระเทียมดิบอันยังกระเทียมเดียวหัวเดียวดิบหยังบ่เพิ่นเว้าสาวบุญก็เว้าบ่เป็นเนาะ แบบ ทำอยู่ตัวคนเดียว เพราะว่าซองก็เท่าสิใช้แหละจักสิอาศัยหยังไล่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยป้าตอนนี้ทางสบุญก็สิไปหับเอาน้องน้ำพิงให้พี่น้องเอ้ยเวลาก็สมมาพระควรได้ เนาะถึงสิออกไปเอาน้องลูกสาวมาก่อนถ้าสิ ไปหาน้องสาวก็คือสิไปบ่ได้วันนี้เพราะว่าต้องเป็นมือใหม่เพิ่นแหละเนาะ โดย ป่ะ ไปหับเอาน้องพิงก่อนบัดนี้ ให้ทั้ง โอ้เห็นหน้าแดดแล้วบัดนี้ คุณหลานสาวกะ มานอนรับปะบ่กินนี่ ฮะ
สบายดี
สบายดีล่ะ มานอนรับจะกินนี่บ่ มานอนรับบ่ มานอนใส่ <laughs> สิไปหับเอาน้องเพิ่นน่ะเนาะ เอาน้องมาแต่โรงเรียนหาเช็นหน้าแดดแห้งแน่เฮ้ยพี่น้องเอ้ยไปเอากุญแจเราเคลื่อนไปนะ กุญแจมันลงไป โอ้ ไปหับเอาน้องพิงก้อนบาดนี้เป็นจังไดเรื่องของน้องเต้น้องเพิ่นโทรมาเพิ่นแหละพอโทรหาเพิ่นยังบ่รับพอทางสบุญก็เป็นห่วงอยู่เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นห่วงทั้งน้องเพิ่นเนาะ เป็นห่วงว่าเป็นจังไดเนาะ เด็ก เพิ่นว่าจังไดให้คำแนะนำจังไดเฮาก็อยากฮู้อะนะ ตอนนี้ก็ คือว่าถ้าทางน้องเพิ่นโทรมาเนาะ ป่ะป่ะ ป่ะป่ะมึง สภาพรถเฮ้ยพี่น้องเอ้ย อ๋อ อาตูแล้วนั่งเลย ไปบ่ ฮะ มันถึกฝนมันนั่นแบบจัง ไม่ได้เด้ ออกมานอกเด้อโตกะ <laughs> ล็อกตัวเองไว้ในบ่ ไป บาทนี่ ถึงเวลาแล้ว
เออ
อ่ะสบายดีเด้อ
เดี๋ยวสบายดี้
โอ ย
อ่ะนานไปนำบ่
แม่นมันอยากไปหับเอาเอ้ยอันหับเอาน้อง โทรหาน้องสาวเมื่อกี้นี่บ่ต้องมีเอ้ยเพอบอกกี้นี่เพิ่นโทรมาอยากได้ใบอันน่ะ
เป็นได้เพิ่น
เพิ่นเอิ้นใบสู่คอ
มาสู่ขอใบอันยืนยันจากนายบ้านน่ะบ่
แม่นปา ได้มาเป็นลูกเป็นผัวเทบ่นะ
อืม
นี่ข่อยก็ได้ส่งไปให้เพิ่นแล้ววันนี้ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่สะดวกคุย ว่าสิคุยกับเพิ่นอยู่นะคุยเวียกกับเพิ่นอยู่ เลยว่า
ตอนนี้น้องยังอยู่นำเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่
คือว่าอยู่โรงเห็นเพิ่นนะอยู่ห้องการอยู่โรงเห็น
อืม
ห้องการก็คือสิอยู่นำเจ้าหน้าที่เพิ่นนั่นเนาะ
แต่ที่อยู่นำเจ้าหน้าที่เพิ่นแหล้วมันต้องเพิ่นต้องถามต้องอีหยังอีก
แม่น พูดแต่ว่า โทรมาเอื้อยอันส่งใบนั่นให้เฮาในเด้อเพิ่นน่ะ ใบสู่คอน่ะทางเจ้าหน้าที่เพิ่นอยากเห็นว่ะ
อืม
มันนี่ทางสบุญก็ถามว่า ไอ้ สรุปแล้วตั้งใจอันน่ะที่พ่อเพิ่นให้เลือกหันบ่แม่นเพิ่นน่ะเขาตั้งใจตัวนี้แล้วเพิ่นมาเอาไปแล้วเพิ่นน่ะ
อืม
อ้าววะก็ดีแล้วทำเจ้าตั้งใจได้ขาดร้อยเนาะ
แม่น
อันนี้แต่เพิ่นยกโป้มาหาเนี่ยว่าทำไม
แสดงว่าเพิ่นนั่นน่ะจ้ะ
ไอ้เสื่อมนั่นข่อยดูค่ะ ดู แรง เพิ่นว่างแบบนี้จ้ะ เพราะว่าทางเฮากับบ่แม่นหยังให้พี่น้องเป็นห่วงทางน้องเพิ่น แต่เพิ่นก็อยากอยู่นำเบิ่งอยู่แต่ว่า อยู่บ่ได้บัดนี้เพราะว่าเฮามีเวียกนัดกับเพิ่นไว้อยู่ในบ้านเนาะ
อืม
เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าทางน้องเพิ่นสิเกิดเรื่องแบบนี้เฮาก็ อ่ะเนาะ
ขึ้น ขึ้นแล้ว
อ่ะเนาะ ตอนนี้ทางน้องเพิ่นก็ยกโป้มาแล้วก็อัดเสียงมาแล้ว
น้องเมียนเฮือนก่อนเด้อสิปัดถูเฮือนก่อนปัดเฮือนถูเฮือนก่อน แม่บุญเพิ่นว่าสิอัดคลิป
โอ้ โอ้ ก็แสดงว่ากลับมาแล้ว
มานั่นน่ะมั้ง
นี่ดู นี่เป็นนักที่ปัดถูเพื่อน เอาเบิ่งก่อนทางพี่น้องเอ้ยต้องโทรถามเพิ่นก่อน
ถามพอเรื่องราวเพิ่นเนาะ
แม่น พอพูดเรื่องราวแหละ โดยเป็นอะไรน้อง
โดยเรียบ
จบแล้วบ่
ร้อยแล้ว
จบแล้วบ่
โดยโดยจบแล้ว
โอ้
น้องกำลังเมียนเฮือนทูเฮือน
ล้างเฮือนเลยบ่
โดยหลังเฮือนต้อง
ต่างก็ช่วยออกไปเลยบ่
นะ คือว่าเพิ่นมานะเพิ่นบ่ได้ขัดขืนหยังบ่ซะน้อง
บ่เคยปะเพิ่นอยู่ตำรวจพุ่นอยู่โรงเรียน
แล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าจังไดเพิ่นสิส่งเมื่อบ้านบ่
โดย
อ๋อ แล้วได้เสียค่าธรรมเนียมเพิ่นหยังอยู่บ่
ฝากเรียบร้อยแล้ว ให้เพิ่นไปซ้ำ
แต่ว่าตอนนี้หัน
แสน
บ่พรน่ะอยู่ไสตอนนี้
อยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียน คือเพิ่นมาเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
โดยแม่นจ้ะ
ตอนเพิ่นจับกุมมันเพิ่นบ่ได้นั่นบ่เพิ่นบ่ได้ขัดขืนบ่
ตอนเพิ่นจับเพิ่นบ่ได้ขัดขืนบ่
ก็เขาเจ้าว่า เพิ่น แล่นนำเพิ่นพอแฮง
อ๋อเพิ่นหนีบ่เพิ่นแล่นหนีบ่
แล้วนี้บ่แล่นปบบ่
แล่นหนี
โอ
อื้ ม
แต่ว่าทันอยู่เนาะบ่ได้ขัดขืนแต่ว่าแล่นปุ๊บ จังใดก็ระวังเด้อเจ้าเด้อว่ามื้อนี้มันค่ำเด้อเอ้ยคือสิบ่ได้ขึ้นไปหาเด้อมีหยังก็โทรหา
โดย โดยโดย
พอเอ้ยหาสิได้เวียก
โดย โดยโดย
บ่มีหยังที่เจ้าก็เรื่องจิตใจ
โดยคะแนน
ก็ทำใจเอาแน่
นั่นแหละก็ทำใจเอาได้น้องเอ้ยถ้าอยู่ไปก็คือทางเพิ่นแนะนำหั่นแหละเจ้าสิลำบากแล้วก็อุกใจตลอดชีวิต
โดย
หรือว่าวิทย์แหละเนาะ
วิทย์แล้ว
โอเคฉันน้องเอ้ย
วิทย์แล้ว
ฉันเจ้าเก็บเพื่อนเก็บซ่านน่ะจังมีหยังก็โทรหาเอ้ยไม่เด้อ
โดยโดย
แล้วเพิ่นบ่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ได้นัดน้องขึ้นไปอีกบ่
เออเริ่มถามเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ได้นัดเจ้าขึ้นไปหาอีกบ่
ยากก็บ่ เป็นหยัง
โอ้ถ้ายากก็บ่เป็นหยัง
เพิ่น เพิ่นอันบ่ง่ายให้น้องแต่ปฏิเสธโลด
โดย
ว่าง่ายว่าเจ้าก็มอบให้เพิ่นเลยเด้อเจ้ามอบให้เพิ่นเลยบ่ว่าเฮานี่
บอกว่ามัน
โดยน้องก็บอกให้เขาแล้ว
บ่มี มอบให้เพิ่นจัดการเลย
สิไปก็รถรางก็บ่มีว่าสิยากลูกยากหยังอีกแน่ก็บอกเพิ่น
เพราะว่าตามหลักเฮาก็ยากอีดีแต่ก็เฮาก็บ่มีอีดีนะ
โดย
โดย ใจเย็นน้องเอ้ยสู้ๆมันต้องผ่านไปด้วยดี
โดยโดย โดย
โอเคซันเดอร์ ก่อนสิเก็บเพื่อนเก็บชานก่อนเพราะว่าทางพ่อเฮ็ดเรือนในชานหกเลย เนาะ หรือว่าได้มาเป็นที่เรียบร้อยดีซะเนาะบ่ได้ตัวพ่อพี่น้องเอ้ยทาง
แม่น
FC ก็รุ่นอยู่ได้ตอนนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ว่าทางน้องแตวบ่ได้ยันบ่ได้ขาดอีก
นั่นคือมื้อนั้นเนาะ
แม่นยังคือมื้อนั้นเพิ่นว่ามันก็ เพิ่นได้ขาดแบบนี้ทางพ่อแม่พี่น้องที่แบบเป็นห่วงทางน้องเพิ่นก็สบายใจบาดนี้เนาะ
แม่น
ตัวเฮาเองก็สิสบายใจเพราะว่าทางสบุญก็ ว่าสิอยู่ฟังน้ำเพิ่นอยู่มันน่ะเฮายากเวียกพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เขาบอกเพิ่นอยู่แต่เฮาก็แบบ แต่เพิ่นว่าจังใดเฮาก็ยังบ่ฮู้หันนะเฮาก็บ่ฮู้ใจน้องเพิ่นอีกเนาะ
แม่น
ว่าน้องเพิ่นเว้าแท้บ่นะพอยันว่าบ่ตัวคือมื้อน่ะมีเบิดมื้อเบิดเว้นจะบ่ได้กินข้าว
เสียเวียกไปซื้อเรื่องกันเนาะ
แม่นวันนี้ยันว่า พอดีกันแน่ ให้อภัยกันคือเก่ารอบสองอะนะทางสบุญก็ได้แบบ อ้าวนั่นใดก็ได้ใดจะต้องโทรหาเอื้อยเอื้อยไปเวียกก้อนว่ะเนาะ
แม่น
โดย แต่ตอนนี้ก็ได้ฮู้เรื่องราวแล้วให้พี่น้องเรื่องบ่พรเนาะ ทางน้องแต๋วเพิ่นมอบให้ทางเจ้าหน้าที่ส่งเมื่อบ้านแล้วตอนนี้เนาะ
เออ
เพราะว่าอาการเพิ่นนี่ก็ เห็นแล้วก็นักเติบอยู่ให้พี่น้องเอ้ย ไปถึกไผไผก็ญาติ ยิ่งน้องแต๋วอะอยู่กับลูกชายสองคน
แม่น
ลูกชายก็ยังเป็นเบี้ยอยู่จักสิพึ่งพาอย่างได้เนาะ
บ่ว่า ยาบันแห้งแลนใช่เนาะ
แม่น บอกว่ายายายังเล่นใส่บาดนี่ จังไรก็มีแต่ ให้อภัยน้องเพิ่นเด้อป้าลุงเอ้ยเพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็ <coughs> คนเฮาต้องมีผิดพลาดเนาะ
เออ
วันนี้น้องก็ได้ขาดแล้ววันนี้ ตามรักกันน้องเพิ่นก็น่าสงสารอยู่วันนี้เนาะ เห็นแล้วก็ทั้งสบุญ ส่วนโตสบุญนี่ก็ยังเป็นห่วงน้องเพิ่นพ่อพี่น้องค่ำกลางคืนจักสิเป็นจังใด ตะกี้นั่นยังว่าสบายใจเพิ่นมีลูกมีผัวมาอยู่นำ
แม่น
บัดพอมาอยู่นำยังมีเรื่องทุกข์ใจเพิ่มอีก โอ้ยว่าเนาะ ว่าสันโอเคสำหรับคลิปน้องแต๋วมีแต่ว่าถ้าบ่อื่นถ้าบ่มีหยังเกิด หรือว่าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงพ่อพี่น้องเอ้ยทางสบุญก็จะได้ขึ้นไปหาน้องเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะขึ้นไปถามเบิ่งอะแหละถามไทย ว่าเรื่องราว สรุปแล้ว มัน100%แท้บ่เนาะหรือว่าจังใดทางพยานว่าน้องเพิ่นตัว จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปะลุงหลายๆเด้อเนาะ
ก็คือสิบ่ตัวดอกน้องเพิ่นก็เนาะ
ถ้าตัวอีกวันนี้เฮาก็คือว่าเป็นบทเรียนของเฮาแล้วบัดนี้
แม่น
บ่เป็นบทเรียนน้องแต๋วแล้ว เนาะ
ก็สิถือว่า จบกัน
จบกันนะเฮาก็น้องแบบเฮามันหักแพงเลยเนาะ
แม่นเนาะก็ซอยน้องเต็มที่แล้วน้องก็
แม่นแต่น้องมาตัวเฮามันถือว่า กะสิบ่เท่เฮาก็ดีใจนำถ้าน้องตัวเฮาก็เสียใจเนาะ
แม่น
โดย ไปสันบ่ต้องมีคลิปนี้ไปหาลูกสาวกันเนาะสบายดีเด้อไว้พี่น้องเอ้ย
เออ
สบายดี
โอ้ย